สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน TSX by astronize นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงลูกเต๋ากิจกรรมนะครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะเปิดเยอะๆนะครับ แต่ว่าอันนี้หมีบอกนิดนึงว่าอาจจะต้องมีเติมสักนิดนึงนะ แต่ว่าหมีว่ามันคุ้มก็เลยมาแนะนำนะครับ คือตอนนี้มันจะมีแพ็คพิเศษขายอยู่ถูกไหมครับ ไอ้เจ้า เทพโชคลาภใหญ่ซึ่งราคาแค่140ซึ่งถูกมากนะ ถ้าเทียบกับว่า140ได้ประมาณ200อันนี่ก็คือ 2,000 ตาครับ ซึ่งมันเยอะมากนะ มันค่อนข้างคุ้มอะ แต่เป็นในส่วนนี้คือเพื่อนๆจะเปิดจากถุงเนี่ยเอาไปแลกเทพโชคลาภก็ได้ แต่ว่าหมีว่าไม่ค่อยคุ้มนะตอนนี้ ลงทุนสักนิดนึงครับหมีว่าคุ้มกว่า ซึ่งเราจะเปิดถุงเนี่ยได้เจ้าปาโต้เหยาอยู่แล้ว เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าไม่เติมเลยก็คงต้องแลกเทพโชคลาภถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเร่งเลเวลนะ แต่ถ้าเกิดไม่เร่งเลเวลก็เอามาแลก refresh ก็ได้เนี่ย60อัน แต่คือ <laughs> แลกไปก็ต้องทำใจนิดนึงนะ60อันหมียังไม่ได้ไอ้นั่นเลยอะสร้อยกวนอูกับลิโป้ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ อะไรที่มันคุ้มที่ควรแลกใช่ไหม มันแลกอาวุธก็ได้นะ แต่คือมันก็สุ่มเยอะมากอะ เราอาจจะโอกาสจะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้สูงมากครับหมีลองแลกไป6ก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นหมีว่าไปแลกเต่าค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเต่ามันได้2กิจกรรมเลยอะกิจกรรมแรกหมุนนี่เสร็จ แล้วก็2กิจกรรมนี่อีกนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถมีทุนทรัพย์สักนิดนึงซื้อเจ้าเทพโชคลาภทุกวันได้ใช่ไหมมันก็ 2,000 ตา มันก็บอท24 ชั่วโมงมันก็พอดีอะ ที่เหลือคือให้เราเปิดเศษครับปาโต้เหยาเสร็จแล้วเราก็เอามาแลกเลยครับ นี่เดี๋ยวมีแลกให้ดู นี่วันละ15ครั้งโหชิวๆใสๆเลยนะ แบบไม่ต้องอะไรมากมาย เสร็จแล้วก็เอาไปหมุนครับ ไปกันเลยแมกนัมแต่อ้าวเฮ้ยได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหใบ แต่นี้เต่ามันล็อกของดีหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนใหญ่มันชอบไปลงของกากอ่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกหมีหรือเปล่าอ้าวได้เหรียญทองแต่อยากได้เหรียญลุงอ่ะ6ที่อยากอันนี้ที่หมีอยากได้จริงตอนนี้คืออันนี้ครับหินยุทธภัณฑ์แต่จริงๆเราหาจากบอสก็ได้นะ แต่คือยิ่งเราได้ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดี ขอหนึ่งน้อยหนึ่งโอ้โหได้หนึ่งแล้วเย่แต่แม่งก็สุ่ม1 5ดาว โอกาสเกลือเขาออกนะครับ แล้วก็มีในส่วนใบอาวุธก็ได้บ่อยอยู่ แล้วก็เทพโชคลาภ ใบแฟชั่น แต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆหมีอยากได้เจ้าเนี่ยเหรียญดวงวิญญาณมากกว่า เพราะว่ามีโอกาสเปิดตัวม่วง 10% เลยนะ ตัวม่วงหมียังได้ skill ไม่ดีเลย4 skill ไม่มี โอ้โหกระเป๋าถุงอัญเชิญ เทพโชคลาภ อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูมันคุ้มหรือเปล่าสามมาสองทีแล้วสามทีไอ้เหี้ย refresh สอง ข้อ3ครับ โอ้โหไป6เลยทีนี้โอ้โหกระเป๋า เนี่ยมันชอบเดินเลยของเดียนี่หมีคิดไปเองปะวะ สองหน่อยดิสองอยากได้สองสองหนึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่งหนึ่ง ไปไหนของแม่งวะ ไอถุงนี้มันเป็นถุง1คูณ 1.5 ไม่คุ้มนะต้องคูณ2 1 6โอ้หมดครับ ถามความคุ้มเหรอก็มันก็อยู่ที่ดวงด้วยอะถ้าเกิดเพื่อนๆดวงดีมันก็คุ้มอะใช่ปะล่ะ โอ้โหฟ้าโจจูอะไรทำอะไรครับเนี่ย อ้าวดูไม่ได้อีกต้องไปดูข้างนอก สิ่งที่ได้มา <laughs> อย่างน้อยก็ได้สุ่มทีหนึ่งครับ คือตอนนี้มีอยากใส่ครบเซตทั้งตัวแม่งยังดวง ได้อะไรวะเนี่ย4ดาว ปัญญาเหรอขอปัญญาแล้วกันปัญญาปัญญาปัญญา โจมตีโจมตีก็ยังพอมีตัวเล่นอยู่ครับ อย่าขาวขอร้องกูอย่าขาวอีกแล้ว เอ้ยได้สีม่วงว่ะโอเค ทำไมวะ อะไรครับเนี่ยเกือบจะดีแล้วแต่ว่าดันไปอะไรเนี่ยออฟหลักเป็นป้องกันนะ คี damage ถ้าเกิดเป็นโจมตีหมดจะดีนะครับเดี๋ยวต้องไปดูหมวกอะ หมวกออฟหลักมันเป็นป้องกันกับอะไรบ้างอะมีลืมแล้ว เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับคนดวงซวยนะแห่งปี อันนี้เพื่อนๆลองไปตัดสินใจเอาแล้วกันครับถ้าเกิดจะหมุนเต่าก็มาเล่นแบบวิธีหมีก็ได้มันก็ได้ของหลายอย่างดีนะ เสร็จแล้วเราก็มาดูครับเห็นไหมถ้าเราครบรอบ30ครั้งก็จะได้ของพวกนี้ด้วยนะค่อนข้างดีอยู่ ไอเนี่ยจริงๆมันไม่ควรสุ่มนะหูหมุนตั้ง40รอบมาสุ่มเหรอเนี่ย <laughs> ตังไปใครเล่นวะตอนนี้เขาไม่เล่นกันแล้วตังไปอ่ะ อันนี้ก็สุ่มอีกนะ4ดาว ดีจริงๆก็คือ2ดาวเนี่ยมันสามารถเลือกของได้มาเลือกอาวุธเราสามารถบวก1ได้แน่นอนนะครับ โอ้อันนี้5ดาวแต่ก็สุ่มอีก <laughs> สุ่มทำไมให้น่าจะให้เลือก <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆต้องไปตัดสินใจเอาครับเพื่อนๆจะหมุนกระดานได้เยอะมากนะหมีบอกเลยเพื่อนๆจะหมุนกระดานได้โคตรเยอะ ได้เทพโชคลาภด้วยครับได้เทพโชคลาภด้วยนะ ยี่หมีได้อะไรบ้างวะ ตั๋วอ๋อสุ่มไปแล้ว อาวุธไม่ได้ใช่ไหมอาวุธไม่ได้ สวัสดิการ อ่ะนั่นแหละครับก็เป็นเทคนิคการ เปิดกระดานแล้วกันกระดานเต่านะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครซื้อแพ็คพิเศษอย่างเจ้า ยันเทพโชคลาภใหญ่ก็สามารถมาลงแลกลูกเต๋ารัวๆได้เลยครับเพื่อนๆก็จะเปิดกิจกรรมได้รัวๆเลยนะครับกิจกรรมยังมีเวลาอยู่ที่4วันนะเพื่อนๆยังสามารถสะสมเต่าได้อีกสบายๆมีว่ามีได้เยอะขอลงอุปกรณ์สัก 4-5 ทีอ่ะ ขอให้ได้ของใส่ให้ครบตัวแค่นี้หมีก็โอเคแล้วครับสำหรับหมีนะ เอ๊ะมันขึ้นให้เปิดอะไรสักอย่างเนี่ย มีเปิดแล้วไม่ใช่หรอวิญญาณ อะไรมาวะ อ่ะนั่นแหละครับขอให้คนเล่นเกม TSX by astronize ยังมีความสุขนะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ